ก็เลยมีการร้องเรียนรวมตัวกันให้คปภ.ช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ล่ะค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะจากเรื่องนี้ค่ะพาไปสนับสนุนมูลนิธิอุทกพัฒน์นะคะในพระบรมราชูปถัมภ์กันหน่อยค่ะโดยบริษัท ICC International จำกัดมหาชนได้ให้การสนับสนุนมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะในกิจการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในชุมชนเกษตรกรเพชรน้ำหนึ่งจังหวัดเพชรบุรีอย่างต่อเนื่องค่ะโดยพัฒนาโครงสร้างเชื่อมโยงระบบน้ำในพื้นที่พร้อมระบบกระจายน้ำในแปลงเกษตรผสมผสานตามแนวทฤษฎีใหม่สร้างห้องเย็นที่เก็บและบรรจุผลผลิตพร้อมจัดส่งขายถึงตลาดโดยไม่ต้องผ่านคนกลางสนับสนุนสร้างหอเก็บน้ำต่างระดับเพื่อกระจายแจกจ่ายน้ำให้กับพื้นที่เพาะปลูกกว่า500ไร่ช่วยให้ชาวบ้านมีน้ำเพียงพอที่จะผลิตพืชผลพลิกฟื้นผืนดินที่แห้งแล้งสู่ความอุดมสมบูรณ์สร้างรายได้ให้ชาวชุมชนสามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้อย่างยั่งยืนนะคะโดยผ้าพันคอ WBG Limited Collection ป่านี้ที่ฉันรักเป็นผลงานแห่งความภาคภูมิใจอีกหนึ่งชิ้นที่ตั้งใจทำมาเพื่อสร้างรายได้แล้วนำเงินส่วนหนึ่งไปสนับสนุนการดำเนินงานแก่มูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์สำหรับนำไปใช้ในกิจการบริหารจัดการน้ำในชุมชนต่อไปนะคะสำหรับผ้าพันคอ WBG Limited Collection ป่านี้ที่ฉันรักผลิตจากเนื้อผ้าซิลซาตินสแปนเด็กขนาดใหญ่ 90 คูณ 140 เซนติเมตรนะคะให้สัมผัสที่นุ่มลื่นเงางามคล้ายผ้าไหมมีน้ำหนักทิ้งตัวได้ดีค่ะเหมาะกับการมอบเป็นของขวัญสำหรับคนพิเศษโดยจำหน่ายเพียงราคาผืนละ790 บาทเท่านั้นค่ะส่วนลวดลายของผ้าพันคอ WBG Limited Collection ป่านี้ที่ฉันรักนะคะเป็นการรวบรวมความสดชื่นและความอุดมสมบูรณ์ของพันไม้ต่างๆเกี่ยวกับเสือดาวซึ่งเป็นตัวแทนสัตว์ป่าที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติสร้างชีวิตให้เป็นสุขโดยมีดอกกุหลาบสีแดงซึ่งเป็นตัวแทนความมีชีวิตชีวาและความรักที่มีร่วมกันนะคะคุณผู้ชมที่สนใจสามารถสั่งซื้อผ้าพันคอ WBG Limited Collection ป่านี้ที่ฉันรักในราคาผืนละ790 บาทเพื่อร่วมสนับสนุนมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 826 7988 ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะหรือจะเข้าไปสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ค่ะที่ www.wbgwaterislife.bentoweb.com นะคะหรือจะแอดไลน์ก็ได้ค่ะที่ @iccshopping นะคะตามหน้าจอที่ขึ้นอยู่นี้เอาง่ายๆเลยสะดวกสะดวกก็คือสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บริเวณมุมจอนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมผ้าพันคอ WBG Limited Collection ป่านี้ที่ฉันรักนะคะ ต้องบอกว่าสวมใส่สบายมาก
ค่ะ
สวยงามนะคะ เหมือนที่เราสองคนกำลังสวมใส่อยู่นี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถปรับประยุกต์ได้หลากหลายรูปแบบ เขาจะมาพร้อมกับหน้าตาแบบนี้ค่ะ มาเป็นกล่องเลย
โอ้
สแกนด้านหน้า WBG คุณผู้ชมคะ เปิดให้ดูซะหน่อยนะคะ
ค่ะ
เปิดให้ดูคุณผู้ชมคะนี่บรรจุมาสวยงามนะคะ ขนาดใหญ่มากสามารถปรับได้
อืม
นี่เป็นลวดลายของผ้าพันคอนะคะ
ค่ะ
นี่
ก็จะเป็นลวดลายธรรมชาตินะคะแล้วก็จะมีเสือดาวด้วย
ผืนใหญ่มาก ใช่ ค่ะ
ค่ะ
สีเขียวดำนะ มีลายของดอกกุหลาบด้วยคุณผู้ชม
ค่ะ
ผืนใหญ่มาก ดูสิคะ
อืม
สามารถพันได้หลากหลายรูปแบบ
ใช่
ดิฉันก็ใส่มาตั้งแต่เข้ารายการแล้วนะคะ
ค่ะ
สวยทีเดียวคนทักกันทั้งสตูดิโอเลยค่ะ
โอ้โหค่ะก็ซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะให้กับคนที่คุณรักก็ได้เพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวใกล้จะเทศกาลอีกแล้ว
ค่ะ
สงกรานต์ใช่ไหมคะก็เอาผ้าพันคอติดไม้ติดมือนะคะเอาไปฝากญาติผู้ใหญ่กันได้นะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
สวยงามทีเดียวนะคะ ใครสนใจ add ไลน์มาเลยคุณผู้ชมคะ add ไลน์มาได้นะคะ @ICC Shopping ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าจะโทรไปได้เบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้นะคะ 028267988 ตลอดทั้ง 24 ชั่วโมงค่ะ ในราคาผืนละ
ค่ะ
790 บาท เป็นผ้าพันคอนะคะ ป่านี้ที่ฉันรักค่ะ
ใช่ค่ะก็ให้การสนับสนุนกันนะคะสำหรับมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะคุณผู้ชมคะทั้งหมดนี้ก็คือรายการเนชั่นทันข่าวเที่ยงประจำวันนี้นะคะคุณสุภวรรณโตดิฉันสรารัตน์รัตนสุวรรณพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนพรุ่งนี้เรามีนัดกันเที่ยงตรงเหมือนเดิมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ